โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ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 สาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เปิดเวที
เจอป้าออมมานั่งเฝ้าเรียนที่ห้อง
หวัดดีนะอย่างคนให้เงินนะ
ป้าออมหรือ
ป้าเกลเหรอ
ใช่
น้องแดงจะเปิดเวทีเอารถออก
ป้าเกลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรียกพี่สีหลาน
ฮัลโหลปิน
เรียกพี่
ได้มันเรียกป้ามาตั้งนานแล้วมันแบบว่ามันติดปากไปแล้ว
สิคะ โอ้ว่าจะให้สัก100,000อดเลย
พี่เกล
ต้องเรียกพี่ตลอดนะคะ
ได้เลย
ตอนนี้ยังไม่เปิดใช่ไหม
ว่าไงแพน
อยู่ไหนอ่ะ
ตลอดอาจจะต้อง
อยากมีครอบครัว
จัดหา
พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าอาให้หนูหน่อย
แต่ต้องชนะอันนี้ก่อน
นี่เนาะ
ได้
กินข้าวหรือยังหลาน
น่าจะไม่ปิดหรอกเพราะพี่เห็น
ต้องเล่นอีเหี้ยของมึง มึงไม่มีทางพูดอะคิดตั้น
อีนีมีมานีโบเลอร์
ดูขอคำของพี่คิดตั้นดิแม่ง
อะไร
ต้องเปิดใหม่นะ
แอนพิมดิ้งหนูแต่งตัวเป็นจูดี้ฮอปกับ
คืออะไรอ่ะ
ใช่หรอ
อุ้ย
เป็นอะไรกันอ่ะ
เอ้าพี่เล่นด้วยเอ้า
มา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 เล่นเลยมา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 
เล่นด้วยพี่เบล
อ่ะร่วมวงมามา
บอร์ดเกมบอร์ดเกมบอร์ดเกม
จำไม่ได้ด้วยเมื่อกี้
โดนเซอิตนะ
เอาใหม่ได้ไหม
ห้ามพูดคำบนหัว
มา
ทำไมเล่นเซอิตอ่ะ
เลิฟเล่นไหมเลิฟ
ใครหรอ
เลิฟเล่นไหม
ไม่เล่นไม่เล่นจะรอดู
โอเคจ้ะ
นั่นแอบชอบใครอ่ะ
ผู้ชาย
ไม่ชอบ
ลูกกีตาร์แอบชอบใครปะ
แล้ว
แบบเพื่อนสนิทอะไรอย่างไม่มีหรอ
ไม่มี
รู้จักอะไรเนี่ย
วันพรุ่งนี้พี่ดิ้งกับเกลไปไหนนะที่จะไม่อยู่อ่ะไปไหนกันหรอ
ให้มารับ
อยู่
อ้าวไม่อยู่ไม่ใช่หรอเห็นบอก
คนดิ้งตาย
เอ้า
ได้
กดคิว
อาจจะยังเลยวันนี้
แล้วจะตอบได้ทำ
อะไรวะ
ขอโทษค่ะ เฮ้ยแล้วอันนี้แฟนปิ่นใช่ไหม
ใช่พี่เบลแฟนหนูเอง
แล้วใครชอบใครก่อน
หนูชอบเขาก่อนหนูตามจีบเขา
แล้วเคยแอบชอบไหม
ฮะ
เคยแอบชอบไหม
เคยแอบชอบ อะไรอ่ะทำไมทำเงี้ย
มอมอ่ะ
อะไรวะ
เวลาว่างๆทำอะไรกันแต่ละคนอ่ะ
ติ้ว
ดูหนังนะ ดูหนังกันบ่อยนะ
ชอบไปเที่ยว
หนูก็ชอบดูหนัง ดูหนังดูละคร
แต่ชอบไปเที่ยวนะชอบออกจากบ้าน
แหมอีเกลในตัวเที่ยวเลยค่ะ
ไม่ชอบ
แล้วพี่คิดชอบไหม
กูได้คำว่าเที่ยวแน่
ไม่
เขาไม่ใจ
แล้วเวลาไปพี่ไปกับใครพี่ฮิตัน
หมา
ไปเที่ยวกับหมา
ปกติพี่คนนี้ชอบไปข้างนอกไหม
พี่คนไหน
พี่คนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ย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 
พี่หัวทอง
สำคัญอีจูดี้ว่าวันนี้มันขับรถส้นตีนหลายรอบแล้ว อ้วนเลย
ชื่อแพน ชื่อแพน
ฮะ
มาตาไม่ดีแก่
ชื่อแพน
มาขับ
พี่เขาชื่อแพนลูก
โอเคปกติ พี่แพนไปข้างนอกบ่อยไหม
บ่อยค่ะไปบ่อย
มาเดี๋ยวเราจะหมุนนะ
ไปทำอะไร
ชอบไปเที่ยวแบบสวนสนุกครับ
1503
ชอบเที่ยวเหรอ
ใช่ชอบไปเที่ยวแล้วก็ชอบไปดูหนัง ฟังเพลง ไปเดินเล่นไปเล่นห้าง
เวลาไปกับใคร
ไปคนเดียวค่ะอารมณ์
ดูหนังคนเดียว
ใช่ไปดูหนังคนเดียว
ไม่เหมือนลูกกูเลย
ลูกพี่ไปดูหนังกับใครอ่ะ
พูดมูพูดได้ไหม
พูดได้
ว่า
ไปกับคนรู้จักหรือเปล่า
ไปกับเพื่อนสนิท แล้วปกติเวลามูไปดูหนังมูไปกับใคร
อีซับเคยไปไหมดูหนังอะ
อ่ะ
ไม่โดนแล้ว น้องยูบายบายลูก กดคิวเลยจ้ะ แล้วอีซับอ่ะเอ้า
เอ้า
มันแพ้ไปแล้ว อ่านเหลือแค่เราละ
ก็ไปเวลาไปก็ไปกันเป็นกลุ่มๆไง
ก็ใช่ไงส่วนใหญ่เขาก็ไปเป็น แบบว่าดูหนัง
ใครก็ไปคนเดียว
เขาเอาเพื่อนสนิทไปด้วย
ฉันไปกับหมา
ไปกับคนสนิทด้วย
ไปเดี่ยวค่ะ
ใครจะไปก็ไม่อารมณ์นะ
พร้อมกับกลุ่มเพื่อน
แบบไปเที่ยวเหรอ
เยอะกูได้กูว่าเที่ยวเชื่อ
ไอเกลชอบเที่ยวค่ะ
ไม่ชอบ
แล้วแกไปทำอะไร ทำผม
ใช่
ชอบทำผม
ชอบทำผม ทำเล็บ
อืม
ปิ่นในวอนะ เมื่อกี้มาดิดพูดว่าไปกับกลุ่มเพื่อนเหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่ทิตันพูด
เมื่อวานวันเกิด
หมดจบแล้วคำบนหัวคืออะไรอะ
หนูคิดว่าของหนูอะเที่ยวแน่เลย
เว้ยถู
กไหมแม่งอะไรเที่ยวเที่ยวเนี่ย
ของพี่คิดตันอะคำบนหัว
แอบชอบเหรอ
แอบชอบ
ก็มีแล้วนะ
ช่วง
แล้วคืออะไรอ่ะ
สนิท
ซานิด
อ๋อ
ของแพนนะแพนคิดว่าคำว่าอะไรไม่มีใครเล่นแพนเลย
เออแต่จริงไม่มีใครเล่นพี่แพนเลย
ไม่น่าใช่
พี่แพนเลยไม่รู้อ่ะ
เออวันเกิด
โอ้โห
ยากนะ
ไม่เห็นมี
ของพี่เปลคิดว่าคำว่าอะไรโดนเล่นอยู่นะ
ไม่เพื่อนไม่เพื่อนก็กลุ่มน่าจะกลุ่มอะไรกลุ่มเพื่อนอะไรอย่าง
ถูก
เก่งจังอ่ะ
เอาใหม่มะอยากเล่นอ่ะ
เออพี่ดิ้งไม่ได้เล่นเลย
เลยอ่ะ
เป็นคนแรกเลย
พูดคนแรกเลยอ่ะ โห
โอ้โห
โห
มันเริ่มแล้วนะ
โห
พี่ตั้นหยิบอะไรขึ้นมาวะ
ตั้นหยิบ
พี่พุดดิ้ง
ว่า
ง่วงไหม
อย่ามายุ่งกับกู
เอาถามเนี่ยง่วงไหมเห็นบอกว่าเห็นบ่นว่าเหนื่อยเหนื่อยง่วงไหม
เกียวบอกพี่คิดตั้นเลิกหยิบ
มึงอย่ามาแอบอีแพรอีควาย
เราเล่นเกมกันอยู่จะหยิบมือถือขึ้นมาทำไม
กูรู้หรอกว่ายังไงยิงมาแอปแบลนะ
ไม่แบล
กูได้มือถือแน่เลยว่ะ
เนี่ยหยิบมือถือไม่หยุดเลย
เดี๋ยวมันก็หยิบแน่เลย
อีคิตันเขาเล่นเกม
ฉันจะเล่น
พี่ดิ้งดูง่วงๆนะ
พี่ดิ้งง่วงไหมเห็นบอก
เรียบร้อย
อ้าวโดน
ปังจัง
ทำไมหนูโดนตลอดเลยวะ
ไปนอน
ปิ่นไปนอนนะถ้าง่วงก็ไปนอนนะปิ่น
เฮ้ยทำไมหนูเห็นข้างบนหัวหนูเป็นสบู่อะ
อ๋อมีคนออกอะดีเมื่อกี้
พี่ซับออกพี่ซับไม่ดับ
กดเอ็กให้หมดเลย
โอ้หนูเห็นสบู่เลย
โอ้
พี่ปิ่นง่วง
พี่ปิ่นง่วง
พูดเยอะอ่ะหนูไม่พูดแหละคนอื่น
ปังจัง
พี่ปิ่นแบบซื่อมือมากๆอ่ะโดนเหลี่ยมได้
แป๊บนึงนะไปเอาข้าวก่อนเล่นกันไปก่อนตาหนึ่ง
โอ้
แบบตามน้ำเขาหมดเลยตอบเขาทุกอย่าง
เอ้าเกลมันมีเกมอื่นไหมอ่ะ
มี
เซฮิตฟาสมันเล่นได้นี่เล่นปะ
ว้า
ดีเนี่ยให้ปิ่นพูดเดี๋ยวปิ่นก็เกมอีกเนี่ย
โอ้โห
เหี้ยค่ะแต่ละคำ
เหลือตั้ง
คำมัน
ยากจัด
เอ้ยพูด
ไอ้
เนี่ยพูด
ปกติแล้วแบบว่าเวลาที่เราแบบจะจีบใครอ่ะเราแทนตัวเองว่าอะไรกันวะ
ฉัน
ผม
ฮะพี่แทนว่าข้าเหรอ
เขา
ฉัน
กับผม
พี่ว่าไม่ปกตินะถ้าเกิดว่าเกลจะแทนตัวเองว่าผมอ่ะ
ทำไมอ่ะกับผม
แล้วอย่างทางการอ่ะทางการนี่เราจะแทนตัวเองว่าอะไร
หนู
ทางการเลยนะ
ข้าพเจ้า
ฉันแน่เลยได้คำว่าฉันแน่เลย
ใช่เหรอ
เรียกว่าเองกับข้า
ไม่ปกติแล้วผู้ชายเขาจะพูดว่าเขาจริงเหรอวะ
เขาเหรอ
เออผู้ชายเขาพูดเขาเหรอ
นั่นใช่ไหมนั่น
แล้วถ้าเป็นป้าพุดดิ้งป้าพุดดิ้งจะเรียกว่าอะไร
อย่ามายุ่งกับพี่
อย่ามายุ่งกับฉัน
ใช่
เออเว้ย
แล้วเรียกอีกฝ่ายว่าอะไรอ่ะ
หล่อนไง
เตง
อุ้ยแรงอ่ะเรียกว่าหล่อนเลยเหรอ
หล่อนไงฉันกับหล่อนไงเอ้าน่ารักออก
ใช่เหรอเป็นอ๋อแบบว่าคำสมัยก่อนวะ
อ่ะก็สมัยนี้ก็เรียกฉันกับหล่อนไม่ใช่หรอ
จริงเหรอหนูไม่เคยเจอ
เหี้ยชัดเลยกูได้ชัดแน่
บีเดี๋ยวบีเหรอเรียกบี
กำลังเป็นกระแสเลยนะบีอ่ะ
โหบี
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 เลิศเลยล่ะ
เองกับข้าไง
มันโบราณน่ะ
มันไม่โบราณ
เรามาจากกรุงศรี
เออ
ปกติผู้ชายเขาก็แทนตัวเองผมนะแบบทางการแบบว่าไม่ต้องทางการมากก็
โดนแล้วนี่
แทนตัวเอง
อ๋อ <laughs> โดนเหรอเดี๋ยวเหรอ
กดตัวคิวด้วย
อะไรหรือ
แต่พี่นิ่งแทนตัวเองว่าอะไรอยากรู้
กดตัวคิวมันจะเห็น
ปอยไง
เอ้ยเลย มันจะไอ้นั่นเอานะคือมันจะไอ้นั่นเอานะเอาตรง
ๆไม่แทนพุดดิ้งแทนปอยเลยเหรอ
จ้า
แหละ
คือมันจะไอ้นั่นไง
แล้วปกติป้าเกลแทนตัวเองว่าอะไร
หนู
เอางี้ดีกว่า ไอ้ปิ่นเวลาเข้าวัดทำบุญน่ะแกแทนตัวเองว่าอะไร
แทนว่าข้าพเจ้า
ว่ามีด้วยเหรอ
เอ้าหนูไปวัดบ่อยนี่ชื่อปิ่นโตก็เพราะว่าไปวัดบ่อยไงข้าพเจ้า
ไปวัดก็ต้องสวดมนต์ไง แบบอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ใช่หรอปกติแกสวดมนต์กันแบบนี้จริงเหรอวะ
เอ้าหรือต้องอรหังสัมมา
อ่ะแพนสวดแบบไหนใช่หรอบทสวดแบบนี้หรอแพนสวดแบบนี้หรอ
เออ
แพน
หนูไม่สวด
แล้วเป็นสวดแบบไหน
อะไรนะ
หนูนับถือศาสนาคริสต์
สวดแบบเมื่อกี้ปะ
หนูสวดว่ารักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู
เฮ้
เฮ้ย
แรง
จริง
มันจะไอ้นั่นไง
ใช่มันจะไอ้นั่นนะ
เธอฉันต้องไปแล้วตอนนี้นิโคลัสเฟเมล
อ้าว
คือ
จบ
อ้าวจบแล้วโอ้
ไม่แล้วของมิเกลอะใครจะพูดอะ
คำว่าฉันปะ
ข้าพเจ้า
ใช่เหรอของบัวนะ
ใช่แบบว่าไม่มีใคร
หนูไม่รู้เลยนะหนูนึกว่าตัวเองเป็นคำว่าฉัน
เนี่ยไม่พูดสักที ง่ายสุดละคำว่าผมเนี่ย
เออไม่พูดจริง
ปกติไม่ค่อยแบบว่าเรียกตัวเอง งั้นเดี๋ยวอยู่มาไปเอาของแบบ
ปฏิบัติการเงินนอกระบบ
ไปเหรอไปไหมล่ะ
กันแค่นี้
ไปนอนแล้วเจอกันนะเพื่อนๆ
ไปฝันดี
ไปจะไปนอน
ฝันดี
ไม่ได้แหละ
ไปแล้วจะไปนอน
จะโอนเงินไว้ให้
หนูจะไปนอนแล้วทุกคนมีเคยกินช็อกโกแลตแล้วเจ็บคอไหม
ก็ให้
ช็อกโกแลตหรอแล้วเจ็บคอถ้ากินเยอะๆก็น่าจะมันก็คือเครื่องคอปะไม่รู้อะ
อะไร
นี่ไงของตี190,000
กี่โมงเอง
ไปแล้วนะเต้า
ปืนอย่าง
ไปนอนแล้วนะชุดนอนหนูน่ารักไหม
300
ได้กี่กล่องละซับได้กี่กล่องละ
ใช้ไป60หรอฮะใช้ไป60ไง
บายพี่หนึ่งนะพี่หนึ่งมากๆด้วย รู้ไหม